สวัสดีครับ วันนี้ทางจอบแนมอีสานจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของท้องทุ่งนา วิถีชีวิตของชาวนา และนำฟางไปให้กับแม่วัวกันครับ ไปกันเลยครับ
สบายแล้ว คนเฮามันแปลนดี
นี่นะส่งแก้วมาเขา
แล่นในสองแล่นในสองคนเลยนะ
ตะกี้ลอยอยู่หนองกูเนาะ
ไอ้ดินบ่ได้แล้วนะมันหกเนาะ
เออ
มันไหลอยู่นี่พวกเฮานี่อี
ทางไหนแหละเป็นลู่ลง <laughs> ไหลเรือไป ล่ำก็บักไงหนึ่ง
งูเหลี่ยม งูเหลี่ยมใหญ่
นี่นี่ นี่แล้วอยู่นี่ โอ้โห
เฮาได้ฟางแล้วบัดนี้ เอาฟางไปให้งัวนะครับ อืม ถึงบ้านป้าแล้วนะครับ อุ้ยบักกะเจี๊ยบบัง ช่วงนี้กระเจี๊ยบมันออก พุ่น ข้างหน้าด้วยนี่ บรรยากาศท้องทุ่งนา ป้าเพิ่นมาเอางัวเข้าคอก ช่วงนี้มันหน้าแล้งแล้ว เกี่ยวข้าว ก็ต้องไปหาฟางหาหยังมาให้มันกิน บ้านมันอยู่หลังวัดเดะนี่ เบิ่งเด้อ เห็นปล่องบ่ ชัดเจน <laughs> มีจักโตงัวนั่น เจ็ดโต อ๋อ แม่นเบิดบ่นี่ที่สีน้ำตาลสีนี่ ตัว ตัวใดที่มันท้อง ตัว ตัวที่จูงนี่บ่ งัวท้องใกล้คลอดละ อ๋อ อืม มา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  เร็ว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 อันนี้มันพันธุ์หยังนี่ งัวพันธุ์หยัง บ่ มาเร็วมามามา <laughs> เอามันคือจริงกลับทั้งเดิม มาเร็วๆว้าว
ลายเงิน อืมเก็บกำไรทอง
กำไรเงินนะครับ นี่
เงินครับขอดลูกครับ
จะคลอดงูกแล้ว
หมอนัดขอดวันนี้
ท้องแก่แล้ว หมอนัดวันนี้ เจ้ากำไรเงิน สำหรับเจ็ดตัว เจ็บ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  ลูกดก
เกี่ยวกับเขาก่อน
โอ้เบิ่งนี่
บักตูนใหญ่
บู๊ย
ไอ้ป้า
อันนี้มาจากไหน
เอาแต่ขอนแก่น
บู๊ยใหญ่คักหนักจักโลนี่
อุ้ยได้อยู่บ่ได้เทียบ ห้าหกโลพุ่นคือสิบ่หลายกว่านั้น
จวดจาดฟาดฟึม
พอ พอหรือยัง
บักบวบยาวเว้ย บางคนกับบักบวบ สูงสิส่ำคน
เราเสียไหนไปปลูกบ่ถามเราเบิ่ง
ดีเนาะ